กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
กลับมาแล้วสู่รายการของเราอ่ากิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
ครับ กลับมาในช่วงนี้นะครับจะเป็นการประชันเสียงดีแล้วนะครับเริ่มด้วยฝ่ายของสมุทรสาครกันก่อน
ครับ ครับ ครับ
น้องมดนะครับ
น้องมด
เราจะมาคุยกับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครครับคุณอุดมไกรวัฒนุสรณ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
อีกไม่กี่นาทีอาจจะได้เงินล้านแล้วนะครับ
สส
ครับผม
จะเอาไปทำอะไรครับฝั่งสมุทรสาครครับ
เอ่อเราจะนำไปทำห้องเอ่อระเอ่อกระตุ้นระบบประสาทสัมผัสให้กับเด็กพิการครับ
ครับ อ่า
ครับห้องกระตุ้นระบบประสาทสัมผัสให้กับเด็กพิการ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
อ่า เป็นเรื่องดีมากๆฮะ
นะฮะ ตรงนั้น
จะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่น้องมดแล้วล่ะค่ะนะคะ เตรียมเพลงอะไรมาคะ
เชฟบะค่ะ
เชฟโอ้
นี่
เออมา มาเพลงเร็วกันหน่อย
คึกคักเลยคืนนี้คึกคักเลยเชฟบะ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 นี่
มันจะได้คึกคักกันหน่อย
อย่าลืม ถ้าหากว่าพอใจสมุทรสาคร
พิมพ์สอง
พิมพ์สองค่ะ
พิมพ์สองนะพิมพ์สองส่งมาสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกนะฮะ
พิมพ์สอง ครับ
ช่วยกันหน่อยเต็มที่วันนี้สำคัญย้ำอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่คะแนนโหวต
ครับ
นะใครได้อีกหนึ่งล้านตรงนี้นะฮะ
ช่วยกันหน่อยบอลไทยชนะแล้ว
อ่า
ไม่เกี่ยวอะไรเลยเนาะ
เอาน่ะเอาเหอะ เดี๋ยวฝั่งผมก็ช่วยกันหน่อยเวียดนามแพ้แล้วอ้าว
โอเค
ผมควรพูดออกไปไหมนะ
พร้อมไหมน้องมดพร้อมไหมครับ
ฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับคนสุดท้ายของสมุทรสาครครับกับเพลงเชบะเช
เชิญคริับ
ญ
เชฟบะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย อะชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟบะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกโน ยบวกลบหารคูณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบะบะน่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออเซ็กซี่น่าสูน่าสิน่าดูน่าดีชีกอ เชฟบะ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 ไม่เลิกไม่เลิกน่าคลำน่าพอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ ชะ เฮ้ เชปะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชปะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกโนดบอกลบหันคุณคุณคงรู้ดี ชะรักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะน่ารักไหมพี่ เชฟสรันเดอร์นะ เซ็กซี่น่าสูงน่าสิน่าดูน่าดีชีกา เชฟปะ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 ไม่ละไม่ละน่าเคลาน่าคลอ ถ้ารีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ ถ้ารีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟปะ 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 เชฟปะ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  เชฟปะ
โอเคค่ะ อ่า ต้องอย่างนี้ ค่อยหายง่วงกันหน่อยนะอ่าเอาล่ะสบายใจ สบายใจ
ร้องเสร็จแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
อ่ะ
อ่ะหมดหน้าที่
หมดหน้าที่
นะ
ตอนนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้ว
อ่า อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงวิเคราะห์วิจัยสักเล็กน้อยนะฮะ
ครับ
เชิญครับพี่ต้นหอม
เข้าใจเลือกเพลงมากเลยนะคะ
เออ
คือมัน
หมอเขาใช่ไหม
โอ้ มันพุ่งออกมามากเลยค่ะเพลงนะคะเพลงนี้นะคะ
พุ่งเลยเพลงพุ่ง
น้องคือน้องมดเสียงดีลีลาก็เลิศนะคะ เพลงนี้ลูกเล่นมันเยอะจริงๆ
เออ
เสริมอีกนิดนึงถ้าเกิดมีท่าน็อกหมัดเด็ดได้จะดีมากเพราะลูกเล่นมันเยอะใส่ได้เต็มที่เลยค่ะ
อ๋อ ครับขอบคุณมากครับพี่ต้นหอม
ค่ะ
พี่แอดครับฟังแล้วเป็นยังไงบ้างเชฟบะ
ชอบครับ
ชอบนะ
ครับ แล้ว
ชอบ
ไม่ได้ยินเพลงนี้นำมาประกวดนานแล้วนะครับ
เออใช่ฮะใช่ฮะ
นะครับก็รู้สึกคึกคัก
ครับ
สนุกสนานคึกคัก
มาประกวดมาแข่งขัน
นะครับ แข่งขันนะครับ
อืมจ้า
ก็รู้สึกสนุกสนานคึกคักนะครับ เหมือนจังหวะที่ทีมไทยทำประตูได้วันนี้
นี
ใช่ไหมคึก่คักไหม
โอ้
อ่านะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าชอบน้องมดสมุทรสาครก็กดสอง
กดสองนะ
แค่นั้นเองครับแค่นั้นเองครับ
<laughs> ช่วยเขาด้วยนะอ๋อ
ช่วยด้วยครับ เขตเจ็ดเขตเจ็ดเหมือนกัน
มีช่วยบอก
เขตเจ็ดเขาบอกแล้วเขตเจ็ดเหมือนกันโอเคโอเคครับพี่ตั๊ก
อ๋อ
ค่ะน้องมดสวัสดีค่ะ ก็เข้าใจเลือกเพลงดีนะคะ เพราะว่าเพลงนี้มันเข้ากับสรีระของหนูมากๆเลย
เชฟบ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะเออกระดุมกระดุมเสื้อตึงมากเลยนะคะ
เพราะเขาเชฟบะ
เออ คือเสียงเสริงอะไรเนี่ยรูปลงรูปร่างการตรงการเต้นเข้ากับเพลงดีแต่ว่าพี่ขออันนี้นิดนึงค่ะอันนี้แนะนำการถือไมค์
ฮะ ทำไมฮะ
เพราะน้องถือไมค์นี่พี่เสียวไมค์จะหลุดจากมือจังเลย
เต้นใช่ไหมเต้นเต้นแรงแต่ว่า
อ๋อ น้องถือไมค์หลวมมากกำไว้แน่นๆลูกเพราะว่าหนูต้องเต้นด้วยอ่ะ
อ๋อ เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าเดี๋ยวไมค์หลุดมือไปเดี๋ยวพลาดได้
อ๋อ
นะคะอันนี้ห่วงค่ะ
แค่นั้นเองเลยนะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับแต่ไม่มีคอมเมนต์ร้องเพลงได้ดีโอเค
ไม่มีไม่มีใครติเลย
ผมนี่คือร้องเพลงได้อารมณ์จริงๆครับเชฟบะ
ฮะ
ร้องอารมณ์ได้เลยแต่น้องบอกว่าอยากได้ล้านเดียว
ครับ
รับรองวันนี้ได้จาก เอ เอส อย่างแน่นอนครับ
อ้าวหอย อ่ะเชิญพี่ภูพิก
ฟันธงเลย
ผมว่าน้องร้องดีครับเสียงดีแต่ว่าถ้าจะถ้าจะบอกต้องบอกว่าลีลาเบาไปนิดนึง
กี้ ครับ การเต้นใช่ไหม
ใช่จริงๆมันต้องคมต้องชัดกว่านี้เพราะว่าเผอิญว่าข้างหลังแดนเซอร์ทั้งแถวนี่โอ้โห
อ๋ อ เขาเต้นคม
เขาเต้นเพลงนี้มันต้องมันต้องเต้นมันๆหน่อย
อ๋อ แต่อาภาพรเขาเต้นมันเขาเต้นเขาคมนะอืม
โอ้โหปักเลยฮะอันนั้น
เออใช่
แน่นปักเลยเชฟปักเลย
ปัก แน่นปัก อ่าฮะ
ฮะนอกนั้นก็ดีฮะ
ดีหมดนะโอเคครับ
ดีหมดครับ
เอาล่ะ
ลีลาขอแรงกว่านี้อีกนิดหนึ่ง
ดีหมดแต่ถ้าแรงกว่านี้ได้อีกนิดนึงจะดีกว่านี้อ่า
อย่าลืมนะฮะถ้าเชียร์สมุทรสาครพิมพ์
กด
สองค่ะ
สอง
ส่งมาที่
สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหกค่ะ
โอเคนะฮะ
อ่า
มีเวลาเหลืออยู่นะฮะตรงนี้นะฮะรีบโหวตเข้ามา
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวสมุดปราสมุทรปราการร้องเสร็จโชว์เสร็จโชว์พิเศษ
สมุทรปราการร้องเสร็จโชว์ ปิดโหวตหมดโอกาสแล้วนะฮะ
อ่า ครับ
เดี๋ยวดูซิว่าวัน
ช่วงหน้า
ช่วงหน้านะฮะช่วงหน้าจะเป็นคราวของน้องหมิวนะครับจากสมุทรปราการนะครับสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน เลอซาชาสเตรทแอนด์เคิร์ล Oppo Mirror ไฟว์ ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส น้ำหอมปรับอากาศเดลิเฟรช กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ